มา ขอบคุณค่ะ รักนะครับขอบรักเหมือนกันค่ะ มาหมุนหนูหมุนให้เลย โอ้ยอะไรคะพี่อามสวัสดีค่ะ เหลือแค่นี้ หมี่ เด้ง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตีสี่สี่ห้าเก้าส่ง ส่งอะไรเก้าเก้าหรอ โอ้ยโอ้ย ใช่ไหมใช่ไหม เอ็ดมีพี่คนเดียวปะตอนนี้เหรอ ในห้องนี้เหรอ ในห้องตอนนี้ทำไมพี่เซ็กซี่จังครับ เออ ตอนนี้มีพี่คนเดียว คนอื่นมายังคนอื่นไม่มา แบบ นานๆมาทีอะ แล้วแต่วัน บางวันก็มาทั้งหมดบางวันก็ไม่มาเลย <laughs> บางวัน จริง